อ่ะก็ขอสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่ผมบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปจัด tier list ประจำซีซั่นสามสิบเก้า ให้นะ คือคลิปเก่าๆที่ผมจัด tier list ไว้นะ เป็นของซีซั่นสามสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นเก่านั่นเองนะ เป็น patch เก่านะ เป็น meta เก่า ซึ่งตอนนี้มันเป็นซีซั่นสามสิบเก้า แล้ว meta ใหม่มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จากการที่เราไปนั่งดูการแข่งขัน เอ็ม เจ็ด เอยอะไรเอยหรือว่าใน rank เองที่ได้ไปลงมา ตอนนี้ผมก็ ได้ลง rank ไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ในการแข่งขันผมก็นั่งดูจนจะรอบชิงแล้ว ซึ่งคลิปนี้ผมอัด วันรอบชิงของ เอ็ม เจ็ด นะครับ ก็ จะมาอัปเดต tier list นะครับของประจำซีซั่นสามสิบเก้า นะ ซึ่งผมจะเริ่มที่ตำแหน่ง mage ก่อนนะครับ ก็ คลิปแรกเนี่ยจะเป็น mage คลิปที่สองอาจจะเป็น jungle นะฮะ แล้วก็จะตามตำแหน่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มไปเริ่มกันเนี่ย ก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้นิดหนึ่งนะฮะ ก็ตัดเข้าโฆษณาครับ เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้าน ลุ้นรับเพชรที่ LINE at richmanshop ร่วม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์ และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท แล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน อ่ะ หลังจากที่เราชมสิ่งที่น่าสนใจไปแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ Richman Shop นะ ก็จะมี Richman Cup ด้วยนั่นเองนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ตัวแรกนะ ตัวแรกนี่จะเป็นตัวของกอสนะครับ คือกอสเนี่ยในการแข่งขันไม่ได้มีโผล่มาเลยนะครับ ไม่มีโผล่มาให้เห็นเลยนะ คือไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันในระดับ rank ไม่สูงมากเนี่ย หยิบมาใช้บ่อยนะครับ เอามาแก้ทางพวกตัวหนาๆได้ดีครับ อย่างเฟสลินอย่างเงี้ยไม่ค่อยถูกกับกอสสักเท่าไหร่นะครับ เอามาเจาะพวกตัวหนาได้ครับ แต่ว่าตัวมัน ขาตายไปครับ คือเป็นตัวที่เข้าถึงตัวง่ายมาก แล้วก็ขาตาย แต่ถ้า step เล่นดีๆหน่อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและอันตรายมากๆนะครับ ก็ถ้าเจอตัวหนาๆมากๆอ่ะ mage ตัวนี้ก็สามารถละลายแทงได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะตัวที่สองนะครับออโรราออโรราเนี่ยผมให้เหมือนกอสเลยนะ ก็เป็น mage ขาตายอีกหนึ่งตัว คือตอนนี้ผมให้ B นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยออโรราจะ ถูก buff มาเพิ่มนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะขยับจาก B ไม่ได้ไหมตอนนี้ใน rank ไม่ค่อยสูงมากอาจจะมีให้เห็นบ้างประปรายนะ ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ ส่วนในแข่งนะไม่มีโผล่มาเลยนะครับ อ่า ในแข่งนี้ไม่มีโผล่มาเลยนะฮะ ส่วนตัวถัดมาตัวที่สามครับยูโรลานะยูโรลานี่ผมให้อยู่ C นะครับ พอเล่นได้แต่เฉพาะทางนะ เฉพาะทางในที่นี้ผมจะอธิบายแบบนี้ยูโรลามันจะเป็นตัวที่ อ่าใช้ skill combo หนึ่งชุดหมดปุ๊บเนี่ยต้องถอยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage เวท ของยูโดราเนี่ยจะเป็น damage เวทที่เอาไว้ใช้กับฮีโร่หนึ่งตัว ทีเนี้ยเฉพาะทางที่ผมหมายถึงคือ ในทีมอาจจะต้องมีป่าเป็น mage อ่าป่าป่าป่าเวทอย่างป่าเป็นอ่าอามอน ป่าเป็นจอย หรือ gold lane เป็นฮาริส gold lane อ่าเลนทองอะครับเลนทองเป็นฮาริสหรือเลนทองเป็นนาธานอะไรอย่างเงี้ย damage เวทมันจะไม่ขาดยูโดราเกมนั้นจะเอามาแก้ทางพวกตัวพิวๆอย่างแฟนนี่ ฮายา พวกตัว assassin พวกพิวๆอะครับจะไม่ค่อยชอบยูโดราเท่าไหร่ แต่ว่าข้อเสียของมันหลักๆ คือขาตายกับเป็น mage combo ชุดเดียวจบนะครับ แล้วก็ขาตายเนี่ยข้อเสียของมันหลักๆเลยนะฮะ ก็ พอเล่นได้ครับ แต่เฉพาะทางไปนิดนึงสำหรับตัวยูโดรานะ ตัวถัดมาครับ อ่าเซซิเลียนครับเซซิเลียนนี่ผมให้อยู่อ่า เป็นตัวที่ late จ๋ามากนะครับ ผมให้อยู่ B นะครับ ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันนะ คือในการแข่งขันไม่โผล่มาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในระดับ rank ไม่สูงมากเนี่ย ถูกหยิบมาใช้เซซิเลียนเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นเก็บ stack นะฮะ ใช้เรื่องของการเก็บ stack เพื่อเพิ่ม damage ของการใช้ skill หนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ late ถ้า late game มากๆเนี่ยเซซิเลียนจะมี Impact กับเกม Impact กับเกมสูงมาก อ่า สูงมาก อ่ะ ตัวถัดมาครับ ไซคลอปครับผม ไซคลอปนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขัน แล้วก็ในระดับ rank ไม่สูงมากเนี่ย ถูกหยิบมาใช้บ่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะบอกคนดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็วัดจากการที่ดูแข่งบวกกลับไปลง rank มาเองนะครับ ผมลง rank มาเองดาวก็ร้อยนิดๆแล้วนะ เราก็ดูแข่งมาจะจบซีรีส์ เอ็ม เจ็ด แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือ tier list ฉบับของผมเอง เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ที่ใช้เรื่องของการแข่งขันกับการลง rank มาผสมยำรวมกันแล้วจัด tier list นี้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าฮีโร่ตัวไหนควรอยู่ตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แต่ขอแบบสุภาพนะฮะ ก็ย้ำแล้วนะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองเท่านั้นนะครับ อ่ะ ตัวถัดมาครับชางเอ๋อชางเอ๋อนี่ผมจะให้อยู่ B นะฮะ เหมือนกัน เหมือนไซคอบเลยครับ ก็ไม่ค่อยไม่มีเลยดีกว่า อย่าอย่าว่าแต่ไม่ค่อย ไม่โผล่มาเลยครับ ในการแข่งขันไม่มีเลย แล้วก็ใน rank ระดับไม่สูงมากเนี่ย ถูกหยิบมาใช้บ่อยนะครับสำหรับตัว ชางเอ๋อนะฮะ แล้วก็ตัวถัดมาครับ ฟารามิด ฟารามิดนี่ก็เอ่อผมให้พอเล่นได้นะครับ แต่เฉพาะทางฟารามิดก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เฉพาะทางมากๆ เอามา เอ่อเอาไว้มาเคาน์เตอร์ หรือเอามาไว้ซับ damage อย่างเจอคาเรอาใช่ไหมครับ เผื่อคนดูไม่รู้ถ้าเจอคาเรอาคาเรอามันจะมี skill ที่เอาไว้ยกไปจับตายถูกไหมฟารามิดสามารถกด ulti รับ ulti ของคาเรอารับเพื่อนออกจาก fight มาได้ มันจะเป็นตัวเฉพาะทางนิดนึง ให้ C เพราะว่าไม่ใช่ตัวมันไม่เก่งครับ แต่มันเป็นตัวเฉพาะทาง พอเล่นได้ครับ แต่เฉพาะทางหยิบไม่ได้ทุกเกมนะ หยิบมาได้เฉพาะบางเกมเท่านั้นนะครับสำหรับตัวของฟารามิดนะครับเป็นตัวที่เก่งครับ แต่เฉพาะทางนิดนึงเนี่ย ตัวถัดมาครับคิมมี่ฮะคิมมี่นี่ ผมให้ความนิยมรองจาก S นะครับ ในการแข่งขันมีโผล่มา ประปรายนะครับ ไม่ได้เยอะมากก็มีโผล่มาประปรายนะครับสำหรับตัวทางด้านของคิมมี่นะ ความนิยมใน rank ก็สูงมากเหมือนกันนะครับ ใน rank สูงๆก็จะมีมาบ่อยมากสำหรับตัวคิมมี่นะให้ความนิยมเนี่ยรองจาก S นะครับ ตัวถัดมาคาริต้าครับเหมือนกันครับ มีในแข่งโผล่มานะครับ เป็น mage ที่คล้ายๆยูดอลาคือ combo หนึ่งชุดหมด เราก็ต้องรอสักพักหนึ่งเลยนะครับสำหรับ skill ultimate เนาะแต่ว่ามันดีกว่ายูโดราตรงที่ว่ามันไม่ได้ขาตาย มัน skill หนึ่งมันค่อนข้างจับตัวยากนิดนึงครับสำหรับตัวของคาริต้านะ ป่า assassin อย่างฮายาบุสะหรือ อ่าป่า assassin หลาย ๆ ตัวนะถ้าเจอคาริต้าเอาสาบหินไปก็แอบเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวถัดมาครับคากุระครับคากุระผมให้อ่าความนิยม รองจาก S เหมือนกันนะ ในแข่งมีบาร์บ้างประปรายนะครับ แล้วก็ใน rank สูงๆก็นิยมหยิบมาใช้ด้วยในช่วงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คล้ายๆคาริต้าเหมือนกันครับหลายเอ่อเรื่องของ skill เนี่ยจะเป็น skill หนึ่งชุดเนาะแล้วก็มี movement ก็คือมี skill หนีมี skill ช้าลงช้าล้างติดตัวนั่นนู่นนี่นะครับ ก็แต่หัดถ้าถ้าสำหรับคนดูที่จะหัดเล่นมือใหม่เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะสำหรับคากุระเพราะมันมี combo หลากหลายรูปแบบให้ได้ลองกันนะครับสำหรับตัวคากุระนะ อ่ะไปที่ตัวถัดไปนะครับฮาเล่ฮาเล่เนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง mage นะครับ คือมันเอาไปป่าครับฮาเล่อะมันไม่ได้เอามาเล่นเลนกลางนะฮาเล่กลางเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าถามผมถ้าจะเอามาเล่นจริง ๆอ่ะ ก็มันน่าจะได้ใน B อะครับอ่ะผมใส่ให้ใน B เลยคือฮาเล่มันเป็นตำแหน่งมันเป็นป่าครับ มันเป็น เวทนักฆ่าที่เอาไปเล่นเป็นป่า อ่ะผมให้ B นะครับ ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันในระดับ rank ไม่สูงมากอาจจะมีหยิบมาใช้บ้างนะครับสำหรับตัวฮาเล่นะ แล้วก็ฮาริสฮาริสก็เหมือนกันครับ ระดับเดียวกับฮาเล่คือฮาริสเลนกลางไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าฮาริสถูกหยิบไปใช้ในเลนทองแทนนะ ไม่มีเลนกลางเลย เลนกลางจะน้อยมากครับ ก็น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับฮาเล่นะ อ่ะก็ฮาริสกับฮาเล่เนี่ยประเภทเดียวกันฮาเล่เนี่ยเขาจะเอาไปเล่นเป็นป่าซะส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือป่านะครับ เหมือนกับฮาริสเลยฮาริสคือผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยฮาริสส่วนใหญ่จะไปอยู่เลนทองนะครับ ไม่ค่อยมีอยู่เลนกลาง ตัวถัดมาครับลูน็อกซ์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ดีมากในการแข่งขันนี้ถูกหยิบมาใช้เยอะมากนะครับสำหรับตัวลูน็อกนะก็ให้ความนิยมรองจาก S นะครับ ก็ มีมีหลุดแบนอ่ะไม่ใช่หลุดแบนมีถูกแบนไปด้วย แล้วก็มีถูกหยิบมาใช้ด้วยนะครับ ใน rank สูงๆก็นิยมหยิบมาใช้นะตัวถัดมาลัวอี้ครับลัวอี้นี่จะเป็นฮีโร่ที่พึ่ง macro นะครับ macro ของทีมเนาะแล้วก็พึ่ง ไอ คิว ของผู้เล่นในการสรรสร้างวิธีการเล่นต่างๆเนาะเพราะลัวอี้เนี่ยจะมี skill ultimate ที่สามารถ warp เพื่อนได้นะครับ แล้วก็ warp ตัวเองด้วย warp ไปในทิศอ่า warp ไปในจุดที่กำหนดนะ ซึ่งวงวง warp ของลัวอี้นี่ก็จะใหญ่มากนะครับ เป็นฮีโร่ที่พึ่ง อ่าทั้ง micro แล้วก็ macro ในการเล่นนิดนึงนะครับสำหรับตัวลัวอี้นะ ซึ่งถ้าไป solo rank อะลัวอี้อาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์เยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นทีมกดห้าเนี่ย ผมรับรองครับว่าเป็น mage ที่ อ่ามีวิธีการเล่นที่หลากหลายครับ ใช้ macro ในการเล่นสูงมาก ใช้การอ่าน map ใช้การ อ่า อ่านั่นแหละ คือสรุปโดยรวมแล้วอ่ะมันเป็นฮีโร่ที่ใช้เรื่องของการอ่าน map แล้วก็ sense เกมสูงมากครับสำหรับตัวลัวอี้นะ ซึ่งก็เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวถัดมาครับอ่าลิเลียครับในลิลิเลียเนี่ยมีโผล่มาในการแข่งขันนี้นะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ด นะ ก็มีโผล่มาให้เห็นอยู่หลายตาอยู่นะครับสี่ห้าตารู้สึกจะได้ แล้วก็เป็น mage ที่เอ่อ สำหรับผมนะ มันก็กด mage ด้วยกันได้ดีนะครับ แต่ว่าใน teamfight มันอาจจะแอบเหนื่อยนะ ถ้าเป็นเกมตามนะสำหรับตัวลิเลียนะครับ คือมันมีมาในแข่งจริงครับ แต่ ผมมองว่า คือตัวมันแอบ คือถ้าไม่ใช่เกมนำอ่ะตัวมันจะแอบเหนื่อยนะนี่เนี่ยผมจะแนะนำแบบนี้ตัวมันจะแอบเหนื่อย มันเอามากด mage mage กลางหลาย ๆ ตัวได้นะครับอย่างอย่างเช่นถ้าเจอก่อเจออ่าไซคลอปเจอฉางเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยมันเอามากดตัวพวกนั้นได้ครับเพราะ skill มัน poke ได้เรื่อยๆนั่นเองนะ ตัวถัดมาครับ rank S ตัวแรกครับฟาซ่าครับ ฟาซ่านี่ถูกนิยมอ่านิยมใช้ในการแข่งขันและ rank สูงๆเยอะมากนะครับเพราะว่า ดูจิบมาหยิบมาใช้บ่อยจนไม่รู้จะบ่อยยังไงครับสำหรับตัวฟาซ่านะซึ่ง skill ของฟาซ่า skill ultimate ของฟาซ่าเนี่ยจะเป็น Feather Air Strike เนาะก็สามารถโซนไล่ตัว damage ตัวสำคัญของฝั่งตรงข้ามออกจาก fight เต่า fight Lord หรือ fight สำคัญสำคัญได้นะครับซึ่งแรงมากๆนะต้องบอกว่า ulti ของฟาซ่าแรงมากนะครับไปหยอดใส่พวกตัวบางๆ อย่างนักยิงหรือ mage ด้วยกันอย่างเงี้ย สะดุ้งได้เลยนะครับก็เป็น mage ที่ผมให้ rank S ณ meta ปัจจุบันเลยนะครับสำหรับฟาซ่านะโอเดตครับโอเดตนี่เหมือนกันครับ อ่าไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันครับแล้วก็ใน rank ระดับไม่สูงมากเนี่ยจะถูกหยิบมาใช้บ่อยนะฮะ เหมือนกับทางด้านของอ่า เวลก็ให้อยู่ใน tier เดียวกับยูโดรานะ คือพอเล่นได้ครับแต่มัน ผมให้ฟารามิดดูดีกว่านะครับอ่ะเวลกับยูโดราผมให้เวลนะให้ฟาเนี่ยยูโดรากับเวลมันจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะ damage เวทมันจะขาดขาดไปนิดนึงแล้วก็เป็นเวทขาตายทั้งคู่นะครับให้ C นะ แล้วก็เอ่อวาเรียวาเรียผมจะให้ B นะครับวาเรียเนี่ยจะเป็นตัวที่ใน rank ไม่ค่อยสูงมากนะชอบหยิบมาเล่นกันนะครับ แล้วก็ ในการแข่งขันไม่มีเลยนะครับ ไม่มีโผล่มาเลยสำหรับวาเรียนะ ตัวถัดมาครับวาเลนติน่านะครับ ตัว counter overall นะฮะ ก็ ความนิยมเนี่ยจะรองจาก S นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวมาแก้ทางเนาะ เออมันเป็นตัวเอามาแก้ทางนะครับ อันนี้ทิมมี่เหนือกว่าลูน็อกหน่อยนะครับ แล้วก็เอ่อลัวอี้เหนือกว่าอ่ะโอเค ประมาณนี้วาเลนติน่านี่น่าจะอยู่ประมาณระดับสามนะครับวาเลนติน่าเนี่ยจะมีอ่าเป็นตัวที่เอามาหยิบหยิบมาเคาน์เตอร์ หลาย ๆ ตัวอย่างเช่นลูคัส หรือเอามาเคาน์เตอร์เอ่อทางด้านของโซล่า เฉพาะทางนิดนึงเนี่ยคือเอามาก๊อป ulti ชาวบ้านนั่นแหละ หรือเอามาก๊อป ulti คาริอาอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัว mage ที่ เอามาเคาน์เตอร์โดยเฉพาะ ความนิยมในการแข่งขันมีหยิบมาใช้บ่อยมากอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ใน rank สูงๆบางทีก็จะหยิบมาใช้เพราะว่าต้องเอามาเคาน์เตอร์นั่นเองนะเป็นตัวที่ใช้เอาไว้เคาน์เตอร์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ mage ที่เวอร์วังอะไรเท่าเอ่อเซซิเลียนไซคอปหรือฉางเอ๋อหรอกแต่มัน counter pick มันเป็น mage counter pick นั่นเองนะครับ ตัวถัดมาครับเวกซาน่าเวกซาน่าผมให้ B นะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันนะครับ แล้วก็ในระดับ rank ไม่สูงมากเนี่ย ถูกหยิบมาใช้บ่อยนะครับผม ก็เป็น mage ที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับ ใน rank ระดับที่ไม่ได้สูงมากนะบูเซ็กเทียนครับบูเซ็กเทียนนี้ผมให้อ่าอยู่นี่เลยนะครับ อยู่ A นะความนิยมรองจาก S นะครับ ก็คือในการแข่งขันเนี่ยถูกหยิบมาใช้ บ้างนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า อ่า บูเซ็กเทียนมันเอามา คือถ้าเล่นกับ fighter เยอะๆบูเซ็กเทียนผมอธิบายยากนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่เอามาใช้เป็นเล่นเล่นกับแผนการนะครับ มันมีแผนรองรับบูเซ็กเทียนอยู่ ซึ่งผมอธิบายนี่น่าจะยากแล้วคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ ก็แต่ผมให้อยู่ใน tier ของ A นะครับ ในการแข่งขันมีโผล่มาสำหรับแผนบางแผนเท่านั้นนะ แล้วก็ใน rank สูงๆก็ถูกหยิบมาใช้บ่อยนะครับ ตัวถัดมาครับเซเลน่าครับเซเลน่านี่ในในแข่งนี้โผล่มาน้อยมากเลยนะใน เอ็ม เจ็ด น้อยมากๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขัน แล้วก็ในระดับ rank ไม่สูงมากเนี่ยถูกหยิบมาใช้ บ่อยนะฮะก็มีให้เห็นปลายๆนะครับให้ B นะ เหมือนกับทางด้านของซาเวียนะครับซาเวียก็ให้ B นะครับนาน่านาน่าให้ B นะ ผมไปไวแล้วนะครับนาน่านี่ถูก buff มาด้วยนะ skill หนึ่งนี้แรงขึ้นเยอะมากๆนะครับตัวถัดมาครับตัว S ตัวถัดมาก็คือ Eve นั่นเองครับ mage zone ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ S นะครับ <laughs> ฟาซ่าก็ mage สังเกตไหม mage zone ฟาซ่าจะเป็น mage zone วงกว้างอีฟก็เป็น mage zone วงกว้างนะ แข็งแกร่งนะเลนกลางนะครับ ตัวถัดมาครับแซกครับ อีฟนี่ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะต้องบอกว่า แผ่นนี้คือโดนแบนไม่รู้จะโดนแบนยังไงแล้วครับอีฟในแข่ง ใน rank หลุดมานี่ถูกหยิบนะฮะตัวถัดมาแซกครับแซกนี่ผมให้อยู่ใน ทางด้านของ B นะครับ ไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันนะ แล้วในระดับ rank ไม่ค่อยสูงมากเนี่ยถูกหยิบมาใช้บ่อยนะครับผม แล้วก็ตัวถัดมาครับก็คือทางด้านของจูซิน ตัว rank S อีกหนึ่งตัวนะครับ S จะมี สาม ตัวนี้แหละ อ่า S จะสรุปให้ครับสามตัวนี้แหละ ก็จะมีฟาซ่า อีฟ แล้วก็จูซินนะครับ S จะ สาม ตัวนี้ ส่วนรองจาก S ก็จะมีคิมมี่ ลูน็อก วาเลนติน่า counter pick นะครับ ย้ำนะ counter pick ก็คือรองจาก สาม ตัวนี้ก็จะมีคิมมี่ ลูน็อก อ่า คาริต้า อากุระอ่าเนี่ยที่พอสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านของโนวาเลียเนี่ยโนวาเลียในในแข่งมีโผล่มานะครับ ต้องบอกว่ามีโผล่มา แต่มันเป็น คือเขาชำนาญฮีโร่ตัวนี้เป็นพิเศษ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น main ก็เลยถูกหยิบมาใช้นะครับ แล้วก็เป็น mage ที่เอ่อผมผมมองว่าถ้าเป็นเกมตามแอบเล่นยากนะฮะ อ่า แล้วมันโผล่มาไม่กี่เกมนะ มีน้อยมากในเจ็ด ซึ่งคนที่หยิบมาเล่นก็คือโรซ่าของทีมออโรราตุรกีนะครับที่หยิบมาใช้นั่นเองนะฮะสำหรับตัวโนวาเลียนะ ถูกหยิบมาไม่เยอะครับ นิดเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นในการแข่งขัน แล้วก็ในระดับ rank ไม่สูงมาก สามารถหยิบมาใช้ได้นะ เป็น mage ที่ถ้าเกมตามผมย้ำนะ ถ้าเกมตามจะเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเกมนำคุณเล่นสนุกแน่ๆครับสำหรับตัวโนวาเลีย อ่ะก็ ไม่มีไม่มีดีเลยเนาะถ้าอยากถ้าถ้าจะถ้าจะให้พูดถึงดีจริงๆอ่ะผมน่าจะหยิบยูโดรามาใส่นะ เออถ้าจะให้พูดถึงดีจริงๆ ถ้าจะให้มันครบตำแหน่งก็จะเป็นยูโดรานะครับ ก็ สำหรับ tier list น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวตำแหน่งอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่อง KENSHINX ด้วยนะครับ แล้วก็นิดนึงนะฮะ อย่าลืมนะครับ Richman Club นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามเชียร์ตามดูกันได้ด้วยนะครับตำแหน่งต่อไปน่าจะเป็น jungle นะฮะ เป็นของป่านะ เดี๋ยวจะค่อยๆ อัพลงให้นะครับไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ